เรามาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกอุบลราชธานีกรุงเทพนะครับผม ออกมา ออกมาแล้วนะครับ เร่งเครื่องมาแล้วครับผม เป็นอันสตอมนะครับ สี่หนึ่งสองห้าครับ สวยงามนะครับผม เครื่องแคทนะครับ ขณะนี้มีชุดขบวนรถด่วนพิเศษ ที่ยี่สิบสามนะครับผม มาแล้วนะครับ มาแล้ว จี อี เค นะครับผม สี่ศูนย์สองหนึ่งครับ นี่นะครับผม ชุดขบวนรถด่วนพิเศษที่ยี่สิบสามนะครับ สวยงามนะครับผม วันนี้รู้สึกพ่วงท้ายมานะครับ น่าจะเป็นฮิตาชิหมายเลขสี่ห้าศูนย์หกนะครับผม ปู่คำรามนะครับผม มาพร้อมกันพอดีเลยนะครับ สุดยอดมากครับผม มาแล้วนะครับพ่วงฮิตาชินะครับผม หมายเลขสี่ห้าศูนย์หกครับ ไปแล้วนะครับ